สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้น้ำสิพาเพื่อนๆมาเข้าสวนเนาะค่ะ เข้าสวนเก็บผักเนาะค่ะ น้ำคือหอมป้อมน้ำนะ มันใหญ่แล้วเนาะค่ะ น้ำก็บ่มีเวลาเบิ่ง น้ำสิเก็บเพิ่นไปใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะมัน เดี๋ยวมันสิออกดอกแล้วนี่ น้ำก็สิจงไว้จักหน้อยเนาะค่ะ จงไว้ให้เพิ่นแตกยอดเนาะ อันเนี้ยมัน มัน มัน มันจะเฒ่าแล้วเนาะค่ะ มันกำลังจะแตกยอดแล้ว อ่ะ เบิ่งเด้อ มันจะแตกยอดแล้วเด้อค่ะ งามงาม ขนาดบ่ค่อยได้เบิ่งเด้ ผักอันอื่นนี่ตายหมดแล้วค่ะ อย่าถามถึงเด้อ ผักอันอื่นตายหมดแล้ว ผักบุ้งเกิดอยู่สามต้นเอาโลด <laughs> หอมป้อมงามงาม หอมป้อมนี่บ่อยากพากเลย งามหลาย ปลูกง่ายเนาะค่ะ หอมป้อมนี่ น้ำบ่เคยปลูกเด้ ปีแรก รู้สึกว่ามันปลูกขึ้นงามไหมค่ะ แล้วนางก็จะจงเบี้ยมันไว้เนาะ จงเบี้ยเข้าไว้ หลายอยู่เด้อค่ะ อ่ะ อุ้ย หาก ราก รากบ่ออก หากเขาบ่ออก กะเพรานี่บ่ได้กินดอกค่ะ กะเพรา น้ำปลูกกะเพราสิบ่ได้กินดอก บ่ได้เบิ่ง ความงามของเพิ่น เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ น้ำสิให้เบิ่ง แดดมันส่องค่ะ แดดมันส่อง ถ่ายก็บ่เห็น เพราะว่าแดดมันส่อง อันใดที่มันแก่หลายเนี่ยน้ำก็จะจงไว้เนาะค่ะเนาะ จงไว้ให้เขาเป็น เป็นดอก แล้วน้ำก็จึงจะมาเก็บเม็ดเขาไว้ น้ำดูแลบ่ดีเนาะค่ะ อ้าย อ่ะ เบิ่ง ได้กินโดนอยู่ดอกค่ะนี่ เพื่อนๆปลูกเก่งๆก็คือสิได้กินอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะน้ำนี่ปลูกบ่เก่ง อ้ายบ่ได้รากขึ้นมาจ้อย บ่ได้รากก็บ่เอา ปล่อยให้มันขึ้น ยังหลายอยู่ด้วยกันก็ได้ โอ๊ย เดี๋ยวน้ำบ่เก็บหมดดอกค่ะ อ่ะเดี๋ยวน้ำบ่เก็บหมดดอกน้ำสิเก็บไว้ส่ำนี้ก่อน จงไว้ <laughs> คือไปเก็บมื้อรุ่นเนาะค่ะเพราะว่าตู้เย็นน้ำมันน้อยบ่เป็นตู้เย็นช่องช่องแช่แข็งน้ำมันน้อยน้ำจะจงไว้แล้วก็แล้วมาเก็บมื้อรุ่นเนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะเก็บแต่ตรงนี้ไว้แล้วน้ำจะหดผักน้ำจักบึดก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เบิ่งตรงต้นผักบุ้งน้ำ เกิดอยู่จากต้น หนึ่ง โอ้ย หว่านไว้หลายๆเนาะค่ะ เกิดเอาเจาะไอแจะอยู่สามสี่ห้าต้นเนาะค่ะ ดู สิได้กินบ่ล่ะนี่ จักสิได้กินหรือบ่ได้กินเนาะค่ะ บ่ได้กินก็สร้าง ส่ำนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ จักเพาะต้นอิหยังบุนี่ก็ได้ จักต้นอิหยัง น้ำก็จักเพาะอิหยังเนาะค่ะน้ำก็จำบ่ได้ อันนี้ก็สะระแหน่ อันนี้ก็ต้นฟาร์มบัวหรือราสเบอร์รี่เนาะค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะที่มันเกิดเนาะค่ะเนาะ นอกนั้นก็บ่เกิดดอก ก็สิมีต้นดอกไม้เนาะค่ะ ก็จะมีต้นดอกไม้ อันนี้ต้นดอกไม้ที่น้ำซื้อแล้วน้ำหด <laughs> มันน้ำบ่ได้มาหดมันเหี่ยวแข็งแลน แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น อ้าว อันนี้งามๆค่ะ เห็นบ่ เบิ่ง อันนี้น้ำไปเก็บอยู่ป่าเนาะค่ะ น้ำเอามาปลูกไว้ ไปเก็บอยู่นำป่า ตายยากเนาะค่ะ ซุมนี้งามๆเด้ ถ้าเรามาใส่กระถาง เฮ็ดใจงามๆมันก็สิเป็นคือจั่ง อ่า ต้นกระบองเพชรไปจั่งซี้แหมค่ะ สวยดี แต่ว่าน้ำบ่ได้ไปไว้บ้าน บ้านน้ำมันหลายแล้วเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงกับน้ำเนาะ เบิ่ง สวนอ้อเจาะอยู่ หอมป้อม มีส่ำนี้ล่ะค่ะที่มันงาม นอกนั้นก็ บ่ได้กินดอกค่ะ <laughs> เอ้า น้ำก็สิขอจบขอลาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งสวนห่างๆของน้ำเนาะ บ่ได้ปลูก น้ำก็เก็บ น้ำก็เก็บไปในคุเนี่ย แล้วน้ำจะเอาให้เบิ่งค่ะ เนี่ย อยู่ในคุนี่แหละ น้ำก็จะไปใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ช่องแข็งไว้ ไว้ถ้ากิน มากินลาบ มากินก้อยไปจั่งซั้นเนาะ น้ำก็ได้ กิน อ่า น้ำ น้ำจิ้มสามรสจั่งซี้เนาะ อ้าว สำหรับมื้อนี้ เอาค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนน้อยๆนำน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำก็ฝากติดตามช่องแหน่เนาะค่ะเนาะ ช่องมาดามขนมปังฝรั่งเศส คันผู้ใดอยากพูดคุยเพิ่มเติมเนาะค่ะ เอ่อ ช่องนี้ก็สิมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากติดตามกันแหน่ แหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดอยากติดตามเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Facebook แฟนเพจของน้ำเนาะค่ะ ชื่อว่ามาดามขนมปังฝรั่งเศส Channel ก็เข้าไปกดไลค์ให้น้ำแหน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เนาะค่ะ ฝากข้อความทิ้งไว้ก็ได้เนาะค่ะ บางเทื่อบางทีน้ำจะบ่ได้ไปตอบข้อความผ่าน YouTube เนาะค่ะ บางทีผู้ใดมีข้อความที่น้ำ โอ้ย ถามแล้วบ่ตอบจักเทื่อ ให้ เอ่อ ไปฝากข้อความไว้ที่แฟนเพจเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวน้ำมีเวลาว่างน้ำจะเข้าไปตอบให้ เพราะว่า YouTube น้ำก็บ่ บ่ได้มีเวลาอีหลีค่ะ บ่ได้มีเวลาอีหลี เพราะว่าคำถามจริงๆแล้วคำถามมันก็หลายเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบไปแล้วอีหลีค่ะ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิหยังติด